กลับบ้านโคราชจ้า อยู่บ้านมันร้อน
วันนี้อากาศที่โคราชร้อนมากค่ะ พาเด็กๆมาเล่นทุ่งนาค่ะ เด็กมาถึงก็ลงลุยเลย น้ำยังไม่แห้งเลยค่ะ อันนี้คือฝักบัวหลวงนะคะ กินเมล็ดมันได้นะคะ อร่อยเป็นยาสมุนไพรค่ะ ดอกบัวหลวงสีชมพูสวยมากค่ะ ยายลงไม่ไหวพาหลานสาวนั่งเล่นรอค่ะ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองค่ะ อากาศร้อนมากค่ะ มาอยู่ทุ่งอยู่นา ยังพอมีลมค่ะ ฟืนไม้ยูคานะคะ ตัดมาไว้เผาถ่านนะคะ ปิดเทอมพาเด็กๆมาเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะ นาไถเสร็จแล้วนะคะ เตรียมหว่านค่ะ ฟืนจากต้นยูคาที่ปลูกไว้ข้างนาค่ะ พาเด็กๆมาปิกนิกที่ทุ่งนาค่ะ อยู่บ้านมันร้อน เปลืองไฟเปิดแอร์ค่ะ เด็กๆชอบค่ะ ตายายแม่ พ่อก็ต้องพาลงไปเล่น ลงไปจับค่ะ ได้แล้วทำหลุดมือครับ ตกลงลงไปจับปลาหรือลงไปเล่นเนี่ย ยืนอยู่แต่กับตรงน้ำเยอะๆ เด็กสนุกค่ะ แต่ผู้ใหญ่ไม่ไหวค่ะ แต่เพื่อลูกเพื่อหลานตายายทำได้ค่ะ สนุกเขาละน้องนนท์กับน้องกัน น้องนนท์ลุยมากค่ะ ชอบมากค่ะ ชอบเหมือนใครเนี่ย แต่อากาศร้อนมากเลยค่ะ วันนี้จับปลาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ตอนเย็นมาต่อกันด้วยรดน้ำดำหัวตากับยายค่ะ ทุกปีในวันสงกรานต์นะคะ เราต้องรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เป็นประเพณีของชาวอีสานนะคะ ลูกหลานก็ต้องเดินทางกลับมาจากทำงานกรุงเทพนะคะ มาหาพ่อแม่นะคะ ประเพณีรดน้ำดำหัววันสงกรานต์ของไทยนะคะ เด็กก็ได้รู้ถึงความกตัญญูที่ต้องแสดงกับผู้ใหญ่นะคะ และผู้ใหญ่ก็รู้สึก อบอุ่นใจที่ลูกหลานกลับมาหาที่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะให้ศีลให้พรเด็กนะคะ เป็นประเพณีที่ดีงามและมีความอบอุ่นใจมากเลยค่ะ ควรรักษาไว้นะคะ ค่ะ และสงกรานต์ปีนี้แม่นุ้ยก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีวันปีใหม่ไทยนะคะ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกคนรวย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 แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะ และตอนเย็นเราก็มีทานข้าวร่วมกันนะคะ ที่ครอบครัวนะคะ แต่แม่นุ้ยยุ่งมากเลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนโชคดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ตากับยายก็คงจะอายุยืนขึ้นไปอีก1 ปีนะคะ เพราะว่าลูกหลานมาหานะคะ
Da-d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 a.
Stop it up down. Stop it up.
เราก็รดน้ำดำหัวพ่อแม่กันแบบบ้านๆนะคะ ตามที่ทุกคนสะดวกนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ